ข้อห้ามสู่ความมั่นคง อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินต้องทำยังไง เพิ่งกลางเดือนเงินก็หมดแล้ว ไหนจะหนี้บัตรเครดิต ค่าโทรศัพท์ ค่าบ้าน ชีวิตเดือนชนเดือน เมื่อเจอปัญหาเหล่านี้จะทำยังไงดี ก้าวแรกสู่การขจัดปัญหาทางการเงินของคุณ คือคุณต้องรู้และทำตามกฎ4ข้อง่ายๆนี้ให้ได้ครับ 1. อย่าคิดแม้แต่จะใช้บัตรเครดิต ถ้าคุณไม่สามารถจ่ายหนี้ได้ภายใน1เดือน การใช้บัตรเครดิตนั้นมีประโยชน์มาก ไม่ว่าจะช่วยสร้างเครดิตให้คุณ หรือเก็บคะแนนเพื่อแลกของต่างๆ แต่วิธีการใช้ที่ดีคือให้ใช้มันแบบบัตรเครดิตครับ ก็คือ อย่าใช้เกินที่จ่ายไหว เพราะเมื่อคุณจ่ายหนี้ไม่ไหว สิ่งที่ตามมาคือดอกเบี้ย ที่อาจจะสร้างปัญหาการเงินให้คุณได้ครับ 2. อย่าใช้ชีวิตแบบผู้บริหาร เรามักคิดไปเองว่าเราจำเป็นต้องมีสิ่งของบางอย่าง เพื่อใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมราคาแพง หรือรถส่วนตัว จงใช้จ่ายให้สอดคล้องกับรายได้ไม่ใช่สอดคล้องกับวิถีชีวิตในฝันครับ 3. อย่าลืมหมั่นเช็คบัญชีธนาคารของคุณอย่างน้อย2ครั้งต่ออาทิตย์ หลายคนที่มีปัญหาทางด้านการเงิน มักจะละเลยไม่เช็คว่าตัวเองเหลือเงินเท่าไหร่ คุณไม่สามารถบริหารเงินได้ดี ถ้าคุณไม่ยอมรับความจริงว่า คุณเหลือเงินในกระเป๋ามากน้อยแค่ไหนครับ 4. อย่ามโนว่าเงินออมจะโผล่ขึ้นมาเอง ถ้าคุณอายุยังน้อยนั่นเป็นเรื่องที่ดีมากครับ อย่ารอให้การออมต้องตกเป็นของตัวคุณเองในอนาคต เริ่มออมตั้งแต่วันนี้แม้จะแค่เล็กน้อย แต่จะเป็นก้าวแรกที่ดีแน่นอนครับ ถ้าทำตามกฎ4ข้อนี้ได้ ผมเชื่อว่าคุณจะสามารถหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดได้มากมาย แต่การที่คุณจะมีสุขภาพการเงินที่ดีจริงๆ แค่นี้ยังไม่พอ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการควบคุมเงินคือ ตั้งงบประมาณหรือรู้รายรับรายจ่ายของตัวเองครับ ถ้าคุณทำงานประจำ คุณคงจะรู้ว่าทุกๆเดือนคุณมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณไม่ทำงบประมาณ คุณอาจไม่รู้ว่าได้ใช้เงินเท่าไหร่ และใช้ไปกับอะไรบ้าง ดูการใช้จ่ายย้อนหลังของคุณเป็นเวลาอย่างน้อย 2 เดือน หลังจากนั้นคุณจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าคุณใช้เงินไปกับอะไรครับ อะไรจำเป็น อะไรควรตัดออก หลังจากคุณรู้แล้วว่าพฤติกรรมการใช้เงินเป็นอย่างไร การมีแผนการใช้จ่ายในอนาคตจะช่วยคุณได้เยอะครับ นี่เป็นแผนง่ายๆที่จะทำให้คุณแน่ใจว่าคุณควบคุมการใช้จ่ายได้แน่นอน ลองแบ่งเงินของคุณออกเป็น 3 ส่วนครับ ส่วนแรก 50% ใช้จ่ายเพื่อการดำรงชีวิต ส่วนที่ 2 30% ใช้จ่ายเพื่อตอบสนองความต้องการ และส่วนที่ 3 20% แบ่งไปออมครับ การมีแผนจะช่วยให้คุณรู้ข้อผิดพลาดในการใช้เงิน และกลับไปปรับเปลี่ยนได้เมื่อทุกคนมีเงินออมแล้ว การออมโดยฝากแบงก์คงจะไม่พอแน่นอน เพราะดอกเบี้ยยังไม่สามารถตามเงินเฟ้อได้ทัน ยิ่งในยุคโควิดนี้ที่ประเทศต่างๆพิมพ์เงินออกมากันมากมาย โอกาสที่จะเกิดเงินเฟ้อขึ้นในอนาคตนั้นมีมากขึ้นเรื่อยๆครับ การลงทุนคือทางออกเดียวและแน่นอนว่า ยิ่งลงทุนตั้งแต่อายุน้อยยิ่งดี เพราะคุณจะมีเวลาในการเพิ่มพูนเงินของคุณ เยอะกว่าลงทุนตอนแก่ครับ อีกทั้งยังรับความเสี่ยงได้มากกว่าอีกด้วย ให้เงินทำงานให้เร็วที่สุด เมื่อพูดถึงการลงทุนหลายคนคงคิดว่ามันยาก แต่จริงๆแล้วมันง่ายกว่าที่คิดมากครับ เพื่อให้ลงทุนได้ยาวนาน นี่คือ2สิ่งที่คุณจะต้องเริ่มต้นลงทุน 1. สร้างเงินฉุกเฉินที่สามารถครอบคลุมค่าใช้จ่ายได้อย่างน้อย 3 เดือนครับ เผื่อไว้ในกรณีคุณป่วยไม่สามารถทำงานได้ จะได้ไม่ต้องไปรบกวนเงินลงทุนของคุณ 2. จ่ายหนี้ให้หมด ถ้าหนี้นั้นมีดอกเบี้ยมากกว่า ดอกเบี้ยที่คุณได้รับจากการลงทุน เมื่อคุณผ่าน2ขั้นตอนนั้นมาแล้ว ก็เริ่มลงทุนได้เลยครับ ถ้าคุณต้องการลงทุนในหุ้น แต่ไม่มีความรู้เรื่องหุ้นเลย สิ่งที่ง่ายที่สุดคือลงทุนในกองทุนดัชนีที่ถือหุ้นนั้นทั้งตลาดเป็นประจำทุกๆเดือน โดยตั้งตัดเงินอัตโนมัติออกจากบัญชีเงินเดือนเลยครับ โดยไม่ต้องสนใจว่าตลาดหุ้นจะขึ้นหรือลง นอกจากจะลงทุนเพื่อให้เงินโตแล้ว อย่าลืมลงทุนในตัวเอง หาความรู้ใหม่ๆ เพื่อเพิ่มความสามารถในการเงินด้วย เงินไม่สามารถซื้อทุกสิ่ง แต่เงินสามารถซื้อความสะดวกสบายและความปลอดภัยที่เราต้องการได้ ฉะนั้นการบริหารเงินอย่างถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญครับ ให้เงินทำงานให้คุณ ยิ่งเร็วยิ่งดี เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะต้องขอบคุณตัวเองที่ไม่รอจนแก่แล้วค่อยบริหารเงินครับ